สวัสดีค่ะ ดิฉันก้อยสุทธินี และคุณกำลังฟัง TIPMSE Talk Podcast 2021 Talk เรื่องราวของบรรจุภัณฑ์ที่คุณอาจไม่เคยรู้ TIPMSE Talk สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจรีไซเคิลจำกัด สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ TIPMSE Talk 2021 มาเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์ใช้แล้วให้เป็นวัตถุดิบกันค่ะ อยู่กับเราทีมงานสถาบันการจัดการบรรจุภัณฑ์และรีไซเคิลเพื่อสิ่งแวดล้อม สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย หรือ TIPMSE ดำเนินรายการโดยก้อยสุทธินีสิริมนูนค่ะ เราจะนำเรื่องราวสาระน่ารู้ ข่าวสาร แง่คิด มุมมองที่เกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์กับสิ่งแวดล้อม มานำเสนอในแบบที่เข้าใจง่ายๆค่ะ วันนี้มาถึงคราวของการสอดส่องห้องนั่งเล่นกันบ้าง ว่ามีบรรจุภัณฑ์ประเภทใดอยู่ในห้องนี้ ในห้องนั่งเล่นนะคะ ซึ่งบางบ้านเนี่ยรวมกับห้องรับแขกและห้องทำงาน ซึ่งเรียกรวมกันว่าเป็นห้องอเนกประสงค์ ซึ่งคนในบ้านส่วนใหญ่เนี่ยมักเป็นที่ที่มาอยู่รวมตัวกัน แล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกัน ทั้งการนั่งคุยกัน กินขนมด้วยกัน นั่งเล่นเกม อ่านหนังสือ ทำงาน ทำการบ้าน เล่นดนตรีเป็นต้นนะคะ ซึ่งเมื่อมีกิจกรรมหลากหลายเนี่ยบรรจุภัณฑ์จึงเกิดขึ้นมากมายในห้องห้องนี้ค่ะ หากลองนึกภาพว่าจะมีบรรจุภัณฑ์ใดบ้างในห้องนี้เนี่ยเราจะเห็นภาพของซองขนม กล่องเครื่องดื่ม กล่องขนม ลังกระดาษ ลังใส่ของ ตลับซีดี กล่องพัสดุ แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย โดยในห้องนี้นะคะนับเป็นพื้นที่ที่มีกิจกรรมหลากหลาย บรรจุภัณฑ์จึงหลากหลายชนิด แต่ที่ผ่านมานะคะจะเห็นว่าห้องนี้เนี่ยมักไม่มีถังขยะ หรือว่าหากมีก็จะมีเพียงแค่ใบเดียว รองรับขยะทั่วไปที่รวบรวมกำจัด ซึ่งแม้แต่เศษอาหาร หรือเศษขนมที่กินเหลือก็ไม่สามารถทิ้งลงในถังใบนี้ได้ เพราะว่าอาจทำให้มีแมลงหรือสัตว์ขนาดเล็กเข้ามาทำรังได้ ดังนั้นนะคะ เช่นเดียวกับห้องนอนและห้องน้ำที่ถึงแม้จะมีขยะมากมาย แต่ทุกอย่างที่ก็ควรที่จะนำไปแยกทิ้งในภาชนะแยกประเภทที่อาจจะอยู่ในห้องครัว หรือจุดแยกขยะของบ้าน ถังใบเดียวที่อยู่ในห้องนี้ได้นะคะ ควรจะเป็นถังขยะทั่วไป ที่ทิ้งขยะที่ไม่ใช่เศษอาหาร ไม่มีสารอันตรายและไม่ใช่ขยะรีไซเคิล ซึ่งส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นเศษพลาสติกที่รีไซเคิลไม่ได้แบบสะอาดและแห้ง ซองขนมที่รีไซเคิลไม่ได้ เศษกระดาษเคลือบหรือว่าอื่นๆ ซึ่งสำคัญว่าจะต้องแห้งและไม่เปื้อน ส่วนที่เหลือควรแยกจัดเก็บตามความเหมาะสม นอกจากบรรจุภัณฑ์ของสินค้าที่ใช้ในการบริโภคทั่วไปนะคะ ยังมีบรรจุภัณฑ์ที่มากับเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างเช่นลังกระดาษ หรือซองพลาสติก เหล่านี้ก็สามารถแยกจำหน่ายได้ โดยเฉพาะกล่องลังของเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีขนาดใหญ่นะคะ สามารถแกะพับและสอดเก็บไว้เพื่อรวบรวมจำหน่ายได้ค่ะ วันนี้ก้อยและ TIPMSE Talk ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน ถ้าคุณผู้ฟังมีคำถามอยากแลกเปลี่ยนประสบการณ์เกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์หรือสิ่งแวดล้อมกับเรา สามารถเข้ามาพูดคุยกับเราได้ที่ Facebook ของ TIPMSE นะคะ TIPMSE TIPMSE แล้วพบกันใหม่ตอนหน้ามาทอล์กเรื่องราวเกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์ที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ